ครับมาอีกครั้งหนึ่งครับสุพรเปิดซ้ายลูกนี้บอลเสาสองทิมเรียบร้อยครับวิลเลียน ป๊อปนาที 69 ของการแข่งขันครับ
ไม่ออฟไซด์ด้วยนะครับเพราะวิ่งอ้อมมาด้านหลังนะครับ
เดี๋ยวที่ VAR ยังไงต้องเช็คอยู่แล้ว
นี่ครับจังหวะ แค่บอลตกพื้นมาแต่ว่ายังไวครับใช้เท้าจิ้มไป
เอาครับเปิดมาให้เจสซี่เคเลนเอาครับได้บอลปั๊มมาได้แล้วเปิดเข้ามาลูกนี้อดิศักดิ์แล้วก็เรียบร้อยครับ โดยวิลเลียน พ็อพนะครับ
และมาเข้าทางของวิลเลียน พ็อพฮะเดี๋ยวดูครับขึ้นมาแล้วหักมาตรงนี้น่าจะ ทำได้ตั้งแต่จังหวะแรกครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วบอลมันแป๊กๆแล้วมาเข้าทางของวิลเลียน พ็อพครับชาร์จจ่อๆเข้าไป
เจอกับทางกำพล วิ่งมาแล้วก็ซัดลูกนี้โอ้โหกลางประตูเลยครับ
ปวีนะครับนำมาสู่จุดโทษแล้วก็ป๊อปยิงเข้าไปตรงกลางเลยครับไม่ได้เลยครับเนี่ยครับ
อดิศักดิ์คืนเจสซี่เคอร์แลนด์เปิดเสาสองได้โขกแล้วลูกนี้เรียบร้อยเลยครับวิลเลียน ป๊อปนาที 80 ของการแข่ง
ใช่ครับเจสซี่หยอดมาแล้วเนี่ยครับแอบอยู่ทางเสาสองครับแล้วบ่งย้อนกลับไปที่เสาแรกครับ
อาเศษนะครับ2ตัวประกบครับ ขึ้นไม่
ได้ทิ้งมาทางขวาสวยเลยครับ วิลเลียน ป๊อปแล้วมีบุญทวีวิ่งอ้อมหลังครับจ่ายไหมจ่ายด้วยบุญทวีเข้าเขตโทษลูกนี้หักคืนวิลเลียน ป๊อปยิงเรียบร้อยครับ
ดูครับบอลสวนกลับมาแล้ว เลื่อนมาครับแล้วก็ย้อนกลับมาให้กับวิลเลียน ป๊อปครับยิงชนเสาเข้าไปส่วนคนที่ต้องชมก็คืออดิศักดิ์ไกรสอนนะครับที่ไป แทงบอลมาให้เนี่ยแหละครับ บุญทวี
หลังหน่อยวีรเทพคืนมา เจสซี่เปิดไปเสาสองได้โค้งลูกนี้แล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โห
แล้วก็เจสซี่เคอร์แรนครับเปิดไปที่เสาสองแล้วก็อยู่ตรงนั้นครับโผล่เข้าไปเต็มๆครับโอ้โห
ลูกนี้กองหลังของเชียงรายก็พลาดนะครับแล้วบอลมันพอข้ามบลินเนอร์ปุ๊บก็เสร็จเลยครับเนี่ยครับทีนี้ป๊อปก็สวนกลับไปครับตกพื้นจังหวะหนึ่งแล้วก็ผ่านมืออภิรักษ์วรวงศ์ครับ
วรวิทย์เก็บได้ครับในกรอบเขตโทษเปิดหักเข้ามาแล้วได้ยิงลูกนี้เอาเรียบร้อยเลยครับไอ้ครับวิลเลียน ป๊อปครับโอ้โห
เชียงใหม่เด็ดศูนย์ครับดูครับวิลเลียม ป๊อปยิงด้วยเท้าซ้ายครับลูกนี้
ผู้ตัดสินไม่ให้ฟาวล์ครับเล่นต่อไปเลยเอาครับวิลเลียน ป๊อป เข้าเขตโทษโยกหลบแล้วลองยิงแล้วบอลเข้าประตูไปแล้วครับ2-0ครับจากวิลเลียน ป๊อป
สับขาหลอกเข้ามาในกรอบเขตโทษครับดูครับโยกมาโยกหลบแล้วยิงลูกนี้2-0ครับเมืองทองยูไนเต็ดครับนำเชียงใหม่ยูไนเต็ดที่เหลือผู้เล่น10 คน
พิชาเบิ้ลเร็วลูกนี้แล้วครับหลุดมาทางซ้ายแต่ว่าเอาออกมาแล้วไม่สุดยังไงครับได้ไหมล็อกแล้วไหลมาจังหวะนี้ แป้งแล้วจิ้งโอ้โหเรียบร้อยครับ 1-0 ครับนาทีที่3เท่านั้นเองครับเมืองทองขึ้นนำแล้ว 1-0 ครับ
โอ้โหตัดสินใจไม่ดีครับ
เป็นซาดอบิซาเยฟครับแล้วธนชัยพลาดครับ ซาดอก็ใจเย็นพอครับไหลมาตรงนี้นี่
นะครับ จับหนึ่งจังหวะแล้วก็มองแล้วยิงลูกนี้โอ้โหเต็มขาขวา
ธีรพงษ์ให้เอาหลุดมาเลยครับจังหวะนี้ปรเมศลุ้นลูกที่2ของตัวเองแล้วเป็นลูกที่เสียที่ไหลถลายทางแล้วก็ลูกนี้ ครับ10ในฤดูกาลนี้แล้วก็นำดาวซัลโวร่วมกับแฮมิลตันโซเลสกองหน้าของหนองบัวพิชยา FC ครับ
ดูครับปรเมศหลอกเหมือนกันครับด้วยสายตาแล้วไหลมาด้านขวาวิลเลียน พ็อพจับหนึ่งจังหวะครับแล้วยกลูกนี้ครับ เจออดิศักดิ์ แหลมเทพที่สไลด์ขวางไว้ด้วยครับ4 ประตูต่อ 1ครับนครราชสีมาตอนนี้ตามหลังเมืองทองห่าง